Exercise in quarantine in the hotel because you have to crazy. Sometimes you stuck in the room, nothing. Exercise every morning and evening because they make you. อาหารเที a, ่ยงเพื huh. uh ่อนอาหารเที่ยงของวันที่สิบ มาละปะออกไปดูปะต้องให้ใส่แมสด้วยนะออกไปเอาห้ามปิดแมสไปเอาทีเดียวเลยล่ะ <c oughs> ข้ามมาใช่ไหมอันนี้อันนี้ออรีนเค้ก อร่อยขนสลัดนะอ๋อนึงปังทาบะ เชา้ามาดูกันเลยซีเรียลอีกแล้วนมแต่เราจะไม่กินแล้ววันนี้ซีเรียลมามีมามา่าใส่แก้วเขาไม่มีถ้วยให้เราต้องเอามาม่าใส่แก้วกันแล้ว มาม่ากันค่ะวันนี้ไม่กินละอาหารฝรั่งโอ้โหมาม่าสักแก้วก็แล้วกันเราไม่มีจานให้เนาะเราก็มีปลากระป๋องด้วยพวกมาพกมาต้องเอาเล็กๆ่งั้นมันจะไม่หมด โชคดีมีแก้วให้เราใส่แล้วเขามีแค่การน้ำให้เราเราก็ได้เลยใส่น้ำลงไปเอ็มบอดี้มานี่กินมาม่านะคะอะไรมาปิดล่ะ หอะไรปิดนะอะไรปิดกระดาษกันแล้วกันเแ็บเดิมโอเคฮานาตีพอหิวอังกฤษอังกฤษ ดูเขาให,ห้เราสิเ <doom S 1> นี่ยช้อนเขาใช้ไม้นะเขาไม่ใช้พลาสติกได้แล้วล่ะเติเลยมันต้องเติเมเนาะไม่เติมก,ม,ตมก็ไม่อร่อยอ, <mar ole an> อืมอะไรอะไรก็สู้อาหารเราไม่ได้ละกินอาหาร <m> เขาอะ It's <laughs> we just don't know how this uh, outbreak is going to develop or how many people are ultimately going to be affected or ultimately going to die. <laughs> Called off, Soldier C trains his weapon on the Afghan from very close range. He then turns to the dog handler. <laughs> อยากกินกอ้งบิดทางนี่แหละีเดลิซี่ส์อร่อยฟูดฟอร์ดถ้ยู่บ่อืมมีแรงเนาะคอยชั่วเนาะโหกานงานกําลังมาหลายวันร่างกายกับแย่แหละ ร่างกายไม่ตื่นเลยไม่เผ็ดไม่อะไรทั้งนั้นกินไปก็ท้องรั่นแบบเห็นไหมลั่น enjoy enjoy อืมปากกระป๋องเข้ากันดีชอบเดียมาด้วย Ah, nah, it's fun. Nah, in my mind.